นาทีนี้ผมเชื่อว่าคงไม่ค่อยมีคนที่ไม่รู้จัก CIGA Design แล้วนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาจากจีนที่ทำนาฬิกาได้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เปิดตัวมาแต่ละทีเนี่ยหน้าตาคือ unique ดูเท่ดูล้ำดูแบบมีไอเดียเข้ามามากมายเลย ซึ่งเรือนนี้เนี่ยคือเรือนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เขากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ หรือว่าช่วงที่คลิป on เนี่ยน่าจะแบบอยู่แถวๆช่วงเปิดตัวพอดีนะ โดยทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งนาฬิกาเรือนนี้มาให้ผมใช้งานก่อนล่วงหน้าแบบเป็นเดือนเลยนะครับ ส่งตรงมาจากประเทศจีนเลย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่เล็งๆนาฬิการุ่นนี้อยู่หลังจากที่เขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเต็มๆนะ ซึ่งก่อนที่จะไปดูตัวนาฬิกานะครับ แวะให้ดูกล่องนิดนึง คือ CIGA Design จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่แบบเห็นได้ชัดมากก็คือกล่องเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบทรงแบนๆเสมอนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นเล่มหนังสืออะแล้วก็สไลด์ออกมาแบบนี้ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้มีรูป artwork นาฬิกาต่างๆนานา อย่างตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Z Series Hunter นะครับ ซึ่ง Z Series เนี่ยจริงๆมันก็เคยเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างจะโด่งดังมาก่อนหน้านี้นะ เป็นรุ่นที่แบบทรงเป็นถังเบียร์นะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยหลายๆคนจะมองว่า feeling คล้ายๆกับพวก Richard Mille อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็มีการเหมือนพัฒนาให้มันดูล้ำมากขึ้น แล้วก็ดูแบบมีความโดดเด่น ไม่ใช่แค่เรียบๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูเท่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับนาฬิกานอนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่เราใส่สาย คือตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะแยกออกมาอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะแยกออกมาให้เราประกอบได้เอง แล้วก็จะมีพวกคู่มือคู่มือนิดหน่อยนะครับ มีรายละเอียดต่างๆนานาที่มาที่ไป inspiration มาจากอะไร ถ้าเกิดอยากอ่านสเปคก็อ่านได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีแบบพวกแมนนุ่ง manual อยู่บ้าง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่มีอะไรละ เป็นแบบ layer ที่แบบติดกาวมาเพื่อให้มันเป็นกล่องเคสของนาฬิกานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะตัวกล่อง อ่ะ มาดูนาฬิกากันเลยนะครับ ก็เรือนนี้ต้องบอกว่ามีการทำหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับ CIGA Design นะ อันดับแรกเลยเขาบอกว่ามีการพัฒนาตัวเครื่องขึ้นมาเป็นเครื่อง in-house นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์นาฬิกาจากจีนนะ เรามักจะเจอการที่แบรนด์จีนเนี่ยก็เอาเครื่อง Seiko นะครับ ซึ่งแบบเป็นบริษัทผลิตเครื่องที่ชื่อดังมาก ๆ อยู่แล้ว หรือว่าเอาเครื่องจากจีนอื่น ๆ เนี่ยมา modify มาทำนั่นทำนี่ใช่ไหมครับ ซึ่ง CIGA Design ในรุ่นแรก ๆ เนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งเปิดบริษัทมายังได้ไม่นานมากอะนาฬิกาในรุ่นแรกของเขาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาตัวเครื่องแบบเต็มระบบเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาบอกว่ามีการทำเครื่องเป็น in-house movement แล้วนะครับ ซึ่งก็เห็นตัวเครื่องแล้วแบบอืมโอเค ดูมีความแตกต่างกับตัวเครื่องในตลาดมากๆเลย แล้วก็มีการวางดีไซน์ให้แบบมันมี feeling ของนาฬิกา tourbillon ด้วยนะ คือด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวเครื่องแบบนี้นะครับ เป็น balance spring นะ ซึ่งก็จะแบบเป็น balance spring นิ่งๆนะครับ ไม่ได้หมุนนะ คือถ้าเกิดมันหมุนปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น tourbillon เลย แต่ว่าอันเนี้ยตำแหน่งอ่ะมันเหมือนหลอกตาให้มันรู้สึกเหมือนกับเป็นนาฬิกา skeleton tourbillon อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะดีไซน์หน้าปัดเนี่ยด้านในก็จะมีการแบบโชว์เครื่องค่อนข้างจะโปร่งมาก ซึ่งเราจะเห็นพื้นที่แบบโล่งๆที่มันทะลุได้เนี่ยเยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวโรเตอร์เนี่ยจะเรียกว่า มีการบดบังเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คือโรเตอร์เขาทำมาดีนะ ผมแวะให้ดูก่อนเลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบเหมือนเหมือนกับพวกสมอเรืออย่างเงี้ย แล้วก็จะไม่ได้มีการทำชิ้นหนาทำชิ้นมันใหญ่มาก เพื่อที่เวลาเรามองจากด้านหน้าเนี่ย เราก็จะเห็นแค่ตัวโรเตอร์แค่แบบเป็นเส้นเล็กๆดำๆแบบนี้ โดยที่โรเตอร์เนี่ยมีการสกรีนโลโก้ไปด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากเลย คือแบบไอเดียดีมากอ่ะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาทุกเรือนอ่ะมันส่วนมากจะมีโลโก้ของแบรนด์อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเครื่องเขาอ่ะมันเหมือนกับแบบไม่มีที่สกรีนโลโก้ลงไปให้มันชัดเจนมากอ่ะเขาก็เลยเลือกเอาโลโก้อ่ะไปไว้ที่โรเตอร์นะครับฝั่งด้านหลังโรเตอร์แบบนี้ ดังนั้นเวลาเรามองจากด้านหน้าเข้าไปอ่ะแล้วจังหวะที่โรเตอร์มันอยู่ด้านล่างแบบนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับโรเตอร์มันก็จะแกว่งไปแกว่งมา แต่ว่าพอเราพลิกข้อมือขึ้นมาดูเวลาปั๊บเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ จังหวะที่โรเตอร์ลงมาด้านล่างพอดี แล้วก็มันจะเหมือนเป็นการโชว์โลโก้ของตัวแบรนด์จากโรเตอร์ไปเลยอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเออเป็นไอเดียที่มันเจ๋งมากนะ แล้วก็ทำให้ไม่ต้องมาเปลืองพื้นที่ในการสกรีนกระจงกระจกให้มันเป็นโลโก้อะไรนะครับ ก็ซ่อนโลโก้ไว้ตรงโรเตอร์เลย ซึ่งไอเดียดีมากนะ แล้วก็เท่มากด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มต่างๆเนี่ยจะมีการใช้ตัวปลายเป็นสีเขียว ซึ่งตรงเนี้ยเป็น lume เลยนะ อย่างตัวด้านข้างเนี้ยนะครับที่เห็นเป็นแบบเส้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างตรงเก้านาฬิกาสิบสองนาฬิกาไอ้ตรงนี้เป็น lume หมดเลยนะครับ เข้าที่มืดก็จะเรืองแสงขึ้นมาแบบเป็นเส้นๆเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็น lume ที่สว่างพอสมควรเลยนะ แล้วก็เวลามองแบบไม่มี lume เนี่ยมันก็จะได้ feeling เหมือนกับมันเรืองแสงตลอดเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เท่ดี ส่วนในการใช้งานเนี่ยเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะ แต่ว่าให้ดูอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราขึ้นลานเนี่ยตัว mainspring ที่มันเก็บลานด้านบนน่ะมันจะขยับไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูพอเราหมุนขึ้นลานนะครับเนี่ยด้านบนมันก็จะแบบแน่นขึ้นเรื่อยๆ คือให้เราเห็นเลยแหละว่ามันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้น แล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะแน่นมากจนเราจะรู้เองเลยว่ามันไม่ควรหมุนต่อละอะไรแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือนกับเป็นการดู power reserve ทางอ้อมนะ เพราะว่าก็ดูความแน่นของขดลวดเอา ซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นแหละว่ามันจะใช้งานได้นานแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนก็กะกะเอาจากความแน่นของสปริงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จังหวะการหมุนก็เห็นการเคลื่อนไหวของเฟืองต่างๆนานาค่อนข้างจะชัดนะ คือด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่ชัดมากนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันจะมีการขยับของเฟืองที่แบบเห็นหมดเลยนะครับเนี่ยขยับตรงนี้นะครับข้างๆก็มีการหมุนไปหมุนมา ซึ่งแบบโอเค คนที่ชอบความเป็น mechanical เนี่ยน่าจะชอบดีไซน์ของเรือนนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเห็นการทำงานกันทั้งหมดเลย แล้วก็การวาง layout ต่างๆนานาของตัวเครื่องผมว่าทำได้ดีนะ คือมันดูแบบมีดีไซน์ความเป็น X เดียนะครับ คือแบบมีการขีดเป็นเส้นดูมีเส้นนำสายตา แล้วก็เรียกว่าเป็นเครื่องที่ดูโปร่ง แต่ว่าไม่ได้ดูก๊องแก๊งอ่ะ เพราะว่านาฬิกาจีนหลายๆแบรนด์ที่ผมเจอนะ มันจะแบบบางเรือนอ่ะคือทำมาโปร่งนะ แต่ว่ามันดูแบบง้องแง้งยังไงไม่รู้อะครับ บางเรือนมันจะดูแบบเครื่องน้อยๆพื้นที่โล่งมันเยอะเกินไป แต่เนี่ยผมว่าโอเคนะครับ ผมไม่ได้ติดอะไรเลย ความเว้นพื้นที่ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างจะดูลงตัวดี แม้แต่การทำดีไซน์ตัว marker ย่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ คือไอ้ตรงเนี้ยมันเห็นชัดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะอ่านค่าตรงประมาณสักสี่นาฬิกาอย่างเงี้ย มันจะแบบมีแง่งๆเล็กๆโผล่มาเพื่อเป็นการระบุตำแหน่งสี่นาฬิกาให้เราดูด้วยนะ ซึ่งแบบเออเจ๋งมากนะครับ ก็ถือว่าไม่ทิ้งการอ่านค่ายังอ่านค่าได้ง่ายอยู่ ส่วนดีไซน์ตัวเรือนนี่ก็เรียกว่ามีความเท่มากนะครับ เป็นทรงแบบถังเบียร์เท่ๆจากอวกาศเลยนะครับ ดูล้ำๆเลย แล้วก็มีการใช้พวกน็อตพวกดีไซน์ให้มันดู industrial มากๆ แล้วก็ มีการทำให้แบบมันเป็นการล่องแบบนี้ด้วย คือเหมือนกับมันทะลุลงไปนะครับ เห็นแบบความใสระหว่างตัวหน้าปัดนะครับ ทะลุไปถึงฝาหลัง แล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็ยังใสทะลุไปด้านหลังเหมือนกัน คือแบบเป็น design language เดียวกันทั้งตัวเรือนอะแล้วก็ดูใหญ่ดูโออาดีนะครับ คนที่ชอบนาฬิกาแนว futuristic แนวอวกาศ แนวล้ำๆ อันเนี้ยถูกใจแน่นอนนะ ส่วนขนาด case size ก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่นะ อันนี้คือดูยังไงก็ค่อนข้างจะใหญ่โตอยู่แล้วนะครับ คนข้อมือเล็กๆนี่อาจจะต้องแบบคิดหนักนิดหน่อยนะครับ ขนาด case size เนี่ย สี่สิบห้า มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสอง มิลนะครับ ส่วน lug to lug ก็ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง มิล ซึ่งจริงๆ lug to lug เนี่ยอาจจะฟังดูตัวเลขไม่เยอะนะ แต่ว่านาฬิกาทรงถังเบียร์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กจะใส่เนี่ยต้องแบบ lug to lug ไม่เกิน สี่สิบห้า กำลังดีนะครับ สี่สิบแปด มิลของทรงถังเบียร์เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาทรงกลมนะ มันจะ feeling เหมือนกับนาฬิกา case size สี่สิบสอง มิล สี่สิบสี่ มิลอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่เต็มข้อมากๆ ส่วนน้ำหนักของตัวเรือนนะครับก็ชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ตัวเรือนก็เป็น stainless steel นะ น้ำหนักถือว่าโอเคตามมาตรฐาน แต่ส่วนที่ผมเรียกว่าชอบมากที่สุดของเรือนนี้อ่ะแล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่ไม่ชอบด้วยนะครับ คือผสมผสานกันเลยอ่ะ ก็คือตัวสายของเขานี่แหละนะครับ คือสายเขาอะจะมีการใช้ texture แบบเป็นแนว sandblast นะครับ ก็คือเป็นการพ่นทรายดูละเอียดมาก ถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยเห็น texture มันดูเรียบเนียนมากเวลาเอานิ้วลูบนะ อารมณ์เหมือนกับลูบผ้าซาตินลื่นๆนะครับ คือ smooth มากเลย แล้วก็เวลาแบบสายมันตรงๆแบบเนี้ย เวลาเพื่อนๆแบบลูบนิ้วผ่านอ่ะ โอ้โหแบบมันไหลลื่นเวอร์มากนะครับ คือสายทำมาเนี้ยบทำมาดีมาก การขัดเงานี่ก็แบบสุดยอดนะครับ ส่วนคมทั้งหลายเงี้ย ส่วนการเล่นเงาตัดการขัดด้านเนี่ยแบบโอ้โห มันทำดีอะนะครับ เวลามองนี่แบบมันดูลื่นตา แล้วก็มันดูออกเลยว่านี่คือคุณภาพการขัดที่แบบระดับสูงมากๆนะครับ แม้แต่ตัวเรือนด้วยนะ ตัวเรือนก็เมื่อกี้ลืมชมนะครับ คือตัวเรือนทำดีเลย เป็น sandblast ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ feeling ก็เลยดูลุยดูแบบ futuristic สุดๆ ทุกอย่างแทบจะ perfect แล้วนะครับ สายความ taper ทุกอย่างก็ดีมากนะครับ เนี่ยมีความเอียงๆไล่ลงมาแบบนี้ แล้วก็ทรงลิงก์เนี่ยแบบทำมาเท่มากอะเป็นตัว H แบบนี้นะครับ ติดอยู่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเสียหายที่สุดเลยนะ ก็คือมันไม่มี small link นะเพื่อนๆ คือเนี่ยข้างๆอ่ะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแต่ละลิงก์เขาอ่ะโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเท่อมากนะครับ แล้วก็เวลาล็อกปั๊บเนี่ยมันไม่มีลิงก์เล็กๆที่แบบเอามาเพิ่มครึ่งข้ออะไรแบบเนี้ยคือมันจะเป็นข้อไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งข้อเนี่ยมันใหญ่มากอ่ะ คือถ้าเกิดข้อมันเล็กอ่ะจะไม่ว่าเลยนะครับ นาฬิกาหลายๆแบรนด์ที่ไม่ให้ small link มาเนี่ย ข้อจะแบบสี่มิลสามมิลอะไรแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยข้อขนาดใหญ่เขาอะมันขนาด เก้า มิลนะ ดังนั้นเวลาเติมข้อลดข้อเนี่ยมันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ที่เราอาจจะใส่ได้แบบไม่พอดีมาก หรือว่ามีการคับเกินไปหลวมเกินไป เปลี่ยนยังไงก็แบบไม่ได้พอดีข้อมือ ซึ่งผมเนี่ยเจอปัญหานั้นพอดีเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าคืออย่างตอนเนี้ยมันใส่แล้วแบบมันคับๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดเติมข้อนึงอ่ะมันก็หลวมไปหน่อย คือผมอยากได้อีกประมาณครึ่งข้อมาเติมเข้าไปอ่ะแต่มันก็ไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งไม่แน่อนาคตก็อาจจะมีการเพิ่มเติมมาให้ก็ได้นะครับ เพราะว่า CIGA Design เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เหมือนแบบปรับตัวตลอดเวลา ผมก็คาดหวังนะว่า อนาคตเขาอาจจะเจอปัญหาเนี่ยจากลูกค้าแล้วก็มีการเพิ่มเติม half link มาให้ในรุ่นใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับก็ยังไงมารอดูกันแล้วกันว่าเขาจะเพิ่มเติมไหมนะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อตอนนี้เลยได้ของเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับข้อมันใหญ่มากเลยแล้วก็ผมเช็คดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วในกล่องไม่มี half link มาให้จริงๆนะครับก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะซึ่งนั่นก็แหละเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยของการใส่ใช้งานเรือนนี้นะครับทั้งๆที่แบบมันควรจะ perfect มากๆอ่ะแต่ก็มาติดตรงเนี้ยจุดเดียวเลยซึ่งผมก็เลือกที่จะใส่ให้มันแน่นๆไปนะครับอย่างไรเนี่ยคือใส่มันค่อนข้างจะพอดีนะแต่ว่าจังหวะผมแบบออกไปเจอแดดเจอแบบความร้อนความชื้นที่ข้อมือขยายอ่ะผมก็จะเริ่มรู้สึกว่าข้อมือผมมันเริ่มบีบๆเริ่มแน่นๆละนะครับดังนั้นจุดเนี้ยก็น่าจะเป็นจุดเดียวเลยที่เป็นข้อเสียของสายของรุ่นนี้นะครับเพราะว่าถ้าเอาเรื่องหน้าตาเรื่องการสวมใส่นะแบบโอ้โหมันดีมาก smooth มากดูเท่ดูคมดูสวยงามนะครับแต่ว่าพอ half link ไม่มีให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่คอมเมนต์นะส่วน feeling บนข้อมือก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพอเป็นนาฬิกาทรงถังเบียร์ต่อให้ขนาด lug to lug ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันก็ดูแบบแผ่เต็มพื้นที่ข้อมือผมมากๆเลยคือเวลามองจากด้านบนเนี่ยผมไม่เห็นตัวสายนาฬิกาซึ่งมันจะทำให้ feeling การใส่อ่ะมันดูแบบมีความ oversize มากๆอ่ะคือถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่กว่าผมหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบมองปั๊บเนี่ยจะเห็นสายมันโผล่มาแบบนี้อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะคือสายมันจะตีโค้งออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะรู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เกินไปแต่ว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กๆอย่างเงี้ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับเราก็จะเห็นแค่นี้เลยซึ่งบางคนอาจจะโอเคที่จะใส่แบบนี้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันใหญ่เกินไปอาจจะไม่ชอบอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ก็ถ้าถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แหละถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือแล้วแบบตัดสายได้พอดีเป๊ะอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ feeling ตอนอยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าเท่ดีนะคือเป็นทรงนาฬิกาหน้าตาที่ดู unique ดีแล้วก็มีการใช้ลูกเล่นหลายๆอย่างมีการใช้ลูกเล่นหลายๆอย่างที่มันก็ดูแปลกใหม่ดีสำหรับนาฬิกาในงบประมาณแถวๆนี้นะครับโดยค่าตัวของเรือนนี้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าเหรียญนะครับคูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน อ่ะบวกภาษีนำเข้าเข้าไปก็ตีว่าประมาณ สองหมื่น บาทนะครับซึ่ง สองหมื่น บาทได้นาฬิกา auto ตัวเครื่อง in-house ซึ่งโอเคเป็น in-house จากจีนก็จริงแต่ว่าก็หน้าตาดู unique ดีดูเท่ดีแล้วก็วัสดุทุกอย่างดูเนียบมากติดแค่ half link อย่างเดียวนะครับที่เหลือ perfect หมดก็ถือว่าเป็นอีกเรือนนึงที่น่าใส่น่าใช้งานดีนะครับใครที่กำลังตามหานาฬิกาหน้าตาล้ำๆดูแพงๆดูแบบ look อวกาศอวกาศหน่อยแบบเทคโนโลยีทันสมัยมากๆเรือนนี้ก็ถือว่าน่าลองซื้อมาใช้งานดูนะยังไงก็ลองไปซื้อมาใช้กันได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ